จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ในรอบที่ สอง โรงเรียนจึงได้นำรูปแบบการบริหารการจัดการศึกษา VACCINE Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง มาปรับใช้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ V. Vision การจัดการศึกษาให้ปลอดจากโควิด สิบเก้า โดยมีการจัดการศึกษา สี่ รูปแบบได้แก่ On Air ผ่าน ดี แอล ที วี ออนไลน์ ผ่านอินเทอร์เน็ต On Demand ผ่านแอปพลิเคชัน และ On Hand ผ่านใบงานและแบบฝึกหัด A. App and Innovation ใช้ระบบสื่อสารข้อมูลออนไลน์ เน้นการติดต่อสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แอปพลิเคชัน Zoom และแอปพลิเคชัน Microsoft Teams C. Check การติดตามตรวจสอบด้านสาธารณสุขและมาตรการภาครัฐ มีการออกประกาศมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ปฏิบัติตาม หก มาตรการหลักในสถานศึกษาตามกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข C. Creative ส่งเสริมการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเชิงสร้างสรรค์ ได้มีการออกประกาศและแต่งตั้งคำสั่งคณะกรรมการดำเนินการเฝ้าระวังป้องกัน ควบคุม และแก้ไขสถานการณ์ โดยได้รับความร่วมมือจาก หนึ่ง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน สอง เทศบาลเมืองบางกร่าง สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบางกร่าง สี่ ผู้ปกครองและนักเรียน ห้า ชุมชน I. Intentional Content การเตรียมเนื้อหาและสื่อการสอนอย่างลุ่มลึก โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการจัดทำ ตารางเรียน กำหนดการสอนรายวิชา รวมไปถึงการออกแบบคลิปการสอนที่มีความน่าสนใจ N. Network การสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์สื่อสารสร้างความรู้ โดยผ่านช่องทาง นนหนึ่ง Smart ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐวิทยา ห้าสิบห้า ดอท เอ ซี ดอท ที เอช Facebook โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบห้า วัดโบสถ์ดอนพรหม YouTube ไทยรัฐ ห้าสิบห้า Channel และแอปพลิเคชัน ไลน์ E. Encourage ส่งเสริมให้กำลังใจ ดูแลช่วยเหลือ ระหว่างผู้บริหารกับครูผู้สอน มีการประชุมวิดีโอคอล ให้คำปรึกษา แนะนำแนวทางแก้ปัญหา สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน จัดอบรมการทำคลิปสื่อการสอนและการใช้ Google Form ระหว่างครูกับผู้ปกครองนักเรียน มีการประชุมวิดีโอคอล และออกเยี่ยมบ้าน เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำ แนวทางการเรียนรู้ ให้กำลังใจ สนับสนุนใบงานและแบบฝึกหัด S Supervision นิเทศ ติดตาม วัดผล หัวหน้ากลุ่มสาระและผู้บริหารสถานศึกษา มีการนิเทศการสอนออนไลน์ เพื่อให้คำแนะนำผ่านคลิปวิดีโอของครูผู้สอน ด้านครูผู้สอนมีการจัดทำแบบฝึกหัด แบบทดสอบ Google Form และสังเกตพฤติกรรม รวมไปถึงการเช็คชื่อการเข้าเรียน เพื่อให้คะแนนและเวลาเรียน